24 ชั่วโมงในเกม Blox Fruits วันนี้กับภารกิจทำหมัดอิเล็กโตร V2 ไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย เปิดคลิปมาผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาสุ่มผลกันเลยดีกว่าทุกคน วันนี้ผมก็ได้เจอสูตรหนึ่งนะผมก็บอกว่า ข้อที่ 1 ให้ผมกระโดด 5 ครั้ง ผมก็ไม่รอช้าทำการกระโดด 5 ครั้ง และตอนนี้ผมก็ได้ทำการกระโดด 5 ครั้งครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และข้อที่ 2 เขาได้บอกผมใช้ skill อะไรก็ได้ ผมก็ไม่รอช้าทำการใช้ skill C ของหมัดอิเล็กโตรผม ใส่คนสุ่มผล นี่แน่คนสุ่มผล ขอผลดีๆหน่อยนะ ข้อที่ 3 เขาก็ได้บอกว่าผมตาย 2 รอบ ผมก็ไม่รอช้าทำการรีตัว 2 รอบไปเลย รอบที่ 1 และก็รอบที่ 2 และตอนนี้ผมก็ได้ทำการรีตัว 2 รอบครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และข้อที่ 4 เขาได้บอกให้ผมสุ่มไปเลยนะทุกคน ผมก็ไม่รอช้าทำการกดสุ่มผลไปเลย มาดูเลยดีกว่าทุกคน ว่าผมจะได้ผลพาอย่างที่เขาบอกจริง ๆ หรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมได้โอ้โห ผมได้ผลวิญญาณนะทุกคน ทุกวันนี้ผมก็เหมือนกับวิญญาณอยู่แล้วแหละ เพราะเธอไม่เคยจะมองเห็นผมเลยก็ว่าได้ พูดมาแล้วมันก็เศร้า หลังจากที่ผมทำการสุ่มผลเสร็จผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางไปทำหมัดอิเล็กโตร V2 กันเลยดีกว่าทุกคน จะได้ทำสักทีหมัดอิเล็กโตร V2 และตอนนี้ผมก็ถึงที่ทำหมัดอิเล็กโตร V2 เป็นที่เรียบร้อย ผมก็ไม่รอช้าทำการเข้าไปคุยกับชายแปลกหน้าคนนี้ เมื่อเข้าใจผมไปที่แมนชั่นภายใน 30 วินะทุกคน โอ้โห ผมก็ไม่กลัวอยู่แล้วแหละ เพราะว่าผมใช้เผ่ามิงนะทุกคน ผมก็ไม่รอช้าทำการใช้เผ่ามิง ผมวิ่งแบบรวดเร็ว ต้องรีบไปถึงแมนชั่นให้ได้ก่อน 30 วิ มาดูกันเลยทุกคนว่าผมจะถึงก่อนหรือเปล่า แต่ผมว่ามันน่าจะสบายๆนะทุกคน ตอนนี้ก็เหลือ 20 วิแล้วนะทุกคน มาดูกันเลยว่าอาดัมจะถึงหรือเปล่า เฮ้ย จะถึงเปล่าเนี่ย 15 วิแล้วทุกคน และในที่สุดตอนนี้อาดัมมันก็ถึงเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ชิวๆ ตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการทำหมัดอิเล็กโตร V2 กันเลยดีกว่าทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน หมัดอิเล็กโตร V2 ราคาอยู่ที่ 3 ล้านกับ 5,000 เงินม่วงนะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนะทุกคน มันโคตรแพงเลยทุกคน แต่ผมก็ไม่รอช้าทำการซื้อไปเลยนะทุกคน และในที่สุดตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หมัดอิเล็กโตร V2 แต่เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย โคตรเท่ หลังจากที่ผมทำหมัดอิเล็กโตร V2 เสร็จผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางกลับไปฟาร์มต่อกันเลยดีกว่าทุกคน มาเจอกันหน่อย เจอหมัดอิเล็กโตร V2 ของผมหน่อย แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เหมือนผมจะได้เจอกับแม่สาวน้อยกระต่ายนะทุกคน โอ้โห ทำไมน่ารักจังเนี่ย และตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อสู้กับแม่สาวน้อยกระต่ายแบบนี้ไปสักพักนึง แต่เหมือนแม่สาวน้อยกระต่ายจะไม่สามารถชนะหมัดอิเล็กโตร V2 ของผมได้เลยสักนิด โอ้โห เดี๋ยวนะ สงสัยหมัดอิเล็กโตร V2 ของผมเนี่ย มันจะแรงเกินไป แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน หมัดอิเล็กโตร V2 มันฟาร์มโคตรดีเลยทุกคนดูดิ ตีก็โคตรเร็ว โอ้โห ฟาร์มง่ายเกิน หมัดอิเล็กโตร V2 นี่มันดีจริงๆนะทุกคน ไว้เจอกันเลยแฟนใหม่ของเธอ หลังจากที่ผมใช้หมัดอิเล็กโตร V2 ฟาร์มไปสักพักนึง และตอนนี้ผมก็เลเวล 1902 แล้ว หมัดอิเล็กโตร V2 ฟาร์มโคตรเร็ว และตอนนี้ผมก็ได้ skill Z ของหมัดอิเล็กโตร V2 มาเป็นที่เรียบร้อย มาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่ามันจะเท่แค่ไหน แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เฮ้ย มันโคตรเท่ ตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาฟาร์มต่อกับแม่สาวน้อยกระต่าย แต่เหมือนแม่สาวน้อยกระต่ายจะไม่สามารถชนะหมัดอิเล็กโตร V2 ของผมได้เลยสักนิด สงสัยหมัดอิเล็กโตร V2 ผมเนี่ย มันจะโกงเกินไป หลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและทันใดนั้นผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่อยู่ดีๆก็ได้ทำการเข้ามาจู่โจมผมซะงั้นผมก็ไม่รอช้าทำการใช้หมัดอิเล็กโตรผมต่อสู้กับเขาแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเมื่อชายแปลกหน้าคนนี้จะใช้ผลของบิ๊กมัมด้วยให้ทุกคนโอ้โหผลของสี่จักรพรรดิกันเลยมาเจอกับหมัดอิเล็กโตร V2 ผมน้อยตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อสู้กับชายแปลกหน้าคนนี้ไปสักพักนึงและตอนนี้ชายแปลกหน้าคนนี้ก็บาดเจ็บหนักพอสมควรผมก็ไม่รอช้าทำการปิดฉากชายแปลกหน้าคนนี้ไปเลยและผมก็สามารถชนะชายแปลกหน้าคนนี้ได้สักทีหลังจากที่ผมใช้หมัดอิเล็กโตรฟาร์มไปสักพักนึงและตอนนี้ผมก็เลเวล 1910 เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนหมัดอิเล็กโตร V2 นี่โอ้โหฟาร์มโคตรง่ายซึ่งหมัดอิเล็กโตร V2 มันจะดีและมันก็แรงแค่ไหนแต่มันก็ไม่สามารถทำให้เธอกลับมารักผมได้อยู่แล้วแหละและตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเล่นมือฟาร์มแบบนี้ด่วนเลยผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงและตอนนี้ผมก็ได้ skill X ของหมัดอิเล็กโตร V2 มาเป็นที่เรียบร้อยมาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่ามันจะเท่แค่ไหนแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนโอ้โห มันโคตรเท่หมัดอิเล็กโตร V2 เนี่ยมันก็เหล่ทอใช้ได้เหมือนกันนะทุกคนเฮ้ยไม่ใช่ดิรอเท่ต่างหากโอ้โหรอเท่เกินมาเลยเจ้าพวกแม่สาวน้อยกระต่ายแกไม่มีทางชนะหมัดอิเล็กโตรของผมได้หรอกนะและตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มกับแม่สาวน้อยกระต่ายแบบนี้ไปสักพักนึงและตอนนี้ผมก็เลเวล 1921 แล้วฟาร์มชิวๆมันก็ชิวเกินหน้าตาอาดัมนะอาจจะไม่ละมุนแต่ใส่ใจคุณนะมากกว่าประกันภัยโอ้โหเฉียบหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงและตอนนี้ผมก็เลเวล 1923 แล้วอีกแค่2เวลเท่านั้นผมก็จะได้ย้ายที่ฟาร์มสักทีตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเล่นมือฟาร์มกับแม่สาวน้อยกระต่ายแบบนี้ด่วนเลยและในที่สุดตอนนี้ผมก็เลเวล 1925 เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจะได้ย้ายที่ฟาร์มสักทีและเหมือนตอนนี้ผมจะได้เจอกับแม่สาวน้อยนักดาบนะทุกคนผมก็ไม่รอช้าทำการแปลงร่างเป็นพระและก็ใช้หมัดอิเล็กโตร V2 ผมต่อสู้กับแม่สาวน้อยนักดาบมาเลยแม่สาวน้อยนักดาบแกจะโหดแค่ไหนกันเชียวแต่เหมือนแม่สาวน้อยนักดาบพวกนี้มันก็ไม่สามารถทนความแรงของหมัดอิเล็กโตร V2 ของผมได้เลยสักนิดสงสัยหมัดอิเล็กโตร V2 ผมเนี่ยมันจะแรงเกินไปตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงและตอนนี้ผมก็เลเวล 1931 เป็นที่เรียบร้อยแล้วกาแฟไม่ใส่นมก็ยังไม่ขมเท่ากับเธอไม่ใส่ใจโอ้โหพูดมาแล้วมันก็เศร้าหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงและทันใดนั้นผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่อยู่ดีๆก็ได้ทำการเข้ามาจู่โจมผมซะงั้นแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนโอ้โหจู่โจมผมซะเล่นซะผมลอยขึ้นฟ้าเลยก็ว่าได้ผมก็ไม่รอช้าทำการใช้หมัดอิเล็กโตรของผมที่จะเข้าไปจู่โจมเขามาเลยชายแปลกหน้าเจอกับหมัดอิเล็กโตร V2 ผมหน่อยแต่ทันใดนั้นชายแปลกหน้าคนเนี้ยเหมือนเขาจะใช้ผลแห่งความมืดโดยให้ทุกคนโอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยและตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับชายแปลกหน้าคนนี้ไปสักพักนึงและก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดผมก็ได้ทำการแพ้ชายแปลกหน้าคนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหโรค3โคตรเถื่อนและตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางกลับมาฟาร์มต่อกันเลยดีกว่าทุกคนและตอนนี้ผมก็เลเวล 1935 แล้วตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเล่นมือในการฟาร์มกันเลยดีกว่าทุกคนผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล 1941 แล้วอีกแค่9เวลเท่านั้นผมก็จะได้ไปตบบอสเกาะนี้สักทีไว้เจอกันเลยบอสเกาะนี้เจอกับหมัดอิเล็กโตร V2 ผมน้อยและตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล 1945 แล้วอีกแค่ 5 เวลเท่านั้น หลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงและในที่สุดตอนนี้ผมก็เลเวล 1950 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะได้ทำการไปตบบอสสักที ไว้เจอกันเลยบอส เจอกับหมัดอิเล็กโตร V2 ผมหน่อย จะโหดแค่ไหนกันเชียว และในที่สุดตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาเจอกับบอสเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ไม่รอช้าทำการแปลงร่างเป็นพระ และก็ใช้หมัดอิเล็กโตร V2 ผมต่อสู้กับบอส มาเลยบอส จะทนความแรงของหมัดอิเล็กโตร V2 ผมได้หรือเปล่า แต่ผมก็ต้องบอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าบอสเนี่ยโอ้โห มันก็ฟันแรงเหมือนกันนะทุกคน ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับบอสไปสักพักหนึ่งและตอนนี้บอสมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าทำการปิดฉากบอสไปเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน บอสมันดันมี2ร่างซะงั้นอ้าว แบบนี้ผมก็ซวยดีครับ บอสมันก็มี2ร่างก็เหมือนกับเธอนั่นแหละที่มี2ใจ และก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด ผมก็ได้ทำการแพ้บอสเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห บอสโหดเกิน และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางไปแก้แค้นกับบอสใหม่มาเลยบอสบังอาจฆ่าอาดัมงั้นหรือแต่ผมก็ต้องบอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าบอสร่าง2นี่มันโคตรโหดเลยทุกคนโอ้โหตีผมไม่กี่ทีเล่นซะผมเกือบตายเหมือนกันเลยทุกคนโอ้โหระหว่างที่ผมทำการต่อสู้กับบอสไปสักพักนึงและก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดผมก็ได้ทำการแพ้บอสเป็นรอบที่2แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนบอสมันก็โหดเกิน ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาแก้แค้นบอสอีกครั้งมาเลยบอส ครั้งนี้ผมจะไม่ยอมแพ้บอสแน่นอน มาเจอกันหน่อย และตอนนี้บอสมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าทำการปิดฉากบอสไปเลย และผมก็สามารถชนะบอสได้สักที โอ้โห กว่าจะตายได้ใช้เวลาไปโคตรนาน และตอนนี้ผมก็เลเวล 1952 แล้ว หลังจากที่ผมทำการตบบอสเสร็จ ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางกลับไปฟาร์มต่อกันเลยดีกว่าทุกคน วันนี้ผมจะต้องเลเวล 2,000 ให้ได้นะทุกคน มาเลยแม่สาวน้อยนักดาบแกไม่มีทางชนะหมัดอิเล็กโตร V2 ของผมได้หรอกนะ และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล 1960 แล้ว อีกแค่ 40 เวลเท่านั้น ผมก็จะได้ไปจากเกาะนี้สักที ฟาร์มชิวๆเลย ถ้าเดินเข้าป่าแล้วไม่เจอใคร ให้เดินเข้ามาในใจ เดี๋ยวก็เจอเรา โอ้โห เฉียบ และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและในที่สุดตอนนี้ผมก็ได้ skill C ของหมัดอิเล็กโตร V2 มาเป็นที่เรียบร้อยมาดูกันเลยดีกว่าทุกคน ว่ามันจะเท่แค่ไหน แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เฮ้ย มันโคตรเท่ skill C ของหมัดอิเล็กโตร V2 เนี่ยมันก็เท่ได้ใจเกิน เท่ได้ใจผม แต่มันก็ไม่ได้ใจเธออยู่ดี ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็ขอเอาเคียวคู่ฟาร์มเอา skill หน่อยแล้วกันทุกคน และตอนนี้ผมก็ได้ skill Z ของเคียวคู่มาเป็นที่เรียบร้อยแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เฮ้ย มันโคตรเท่ มันจะเป็นท่าสร้างพายุเลยก็ว่าได้ โอ้โห เท่จริง ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาฟาร์มต่อกับแม่สาวน้อยนักดาบมาเลยแม่สาวน้อยนักดาบ วันนี้ผมจะต้องเลเวล 2,000 ให้ได้นะทุกคน ไว้เจอกันเลยเวล 2,000 และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล 1975 แล้ว อีกแค่ 25 เวลเท่านั้น ผมก็จะได้ไปจากเกาะนี้สักที ระหว่างที่ผมกำลังทำการฟาร์มไปอยู่สักพักหนึ่งและทันใดนั้นผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่เหมือนเขาจะใช้พาตื่นและก็ใช้หมัดอิเล็กโตร V2 ด้วย และทันใดนั้นชายแปลกหน้าคนเนี้ยอยู่ดีๆก็ได้ทำการเข้ามาจู่โจมผมซะงั้น ผมก็ไม่รอช้าทำการใช้หมัดอิเล็กโตร V2 ผมต่อสู้กับเขามาเลยหมัดอิเล็กโตร V2 ปะทะหมัดอิเล็กโตร V2 มาดูกันเลยว่าใครจะชนะและตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อสู้กับชายแปลกหน้าคนนี้ไปสักพักหนึ่งและในที่สุดตอนนี้ผมก็สามารถชนะชายแปลกหน้าคนนี้ได้สักทีแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ชนะได้แบบงงๆ ผมชนะชายแปลกหน้าคนเมื่อกี้ได้ยังไงเนี่ย โลก3เนี่ยมันก็ช่างล่าค่าหัวกันดูเดือดกันจริงๆ และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล 1981 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกแค่ 19 เวลเท่านั้น ผมก็จะได้ไปจากเกาะนี้สักที หลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล 1986 แล้ว แต่อยู่ดีๆผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่เหมือนเขาจะใช้ผลเงาด้วยให้ทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนะ วันนี้ผมจะได้ฟาร์มถึงเวล 2,000 ปะเนี่ยทุกคน มันจะราคาหัวอะไรกันดูเดือดเกิน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อสู้กับชายแปลกหน้าที่เขาใช้ผลเงาแบบนี้ไปสักพักหนึ่งและชายแปลกหน้าคนนี้เขาก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าทำการปิดฉากชายแปลกหน้าคนนี้ไปเลย เป็นยังไงล่ะ อย่ามาดูถูกน้องอาดัมนะ วันนี้ผมจะได้ฟาร์มถึงเวล 2,000 ปะเนี่ยทุกคน ทำไมมันล่าค่าหัวกันดูเดือดเกิน และตอนนี้ผมก็เลเวล 1990 แล้ว อีกแค่ 10 เวลเท่านั้น แต่ก่อนที่ผมจะเวล 2,000 นะทุกคน ผมก็อยากจะลอง 1-1 กับบอสอีกครั้ง มาเลยบอส ครั้งนี้ผมจะไม่ยอมแพ้บอสโดยเด็ดขาด ตอนนี้ผมก็ได้เจอกับบอสเป็นที่เรียบร้อย และผมก็ไม่รอช้าทำการเปิดบอสไปก่อนที่เขาบอกว่าเปิดก่อนได้เปรียบ มาเลยบอส ครั้งนี้ผมจะไม่ยอมแพ้โดยเด็ดขาด เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะ และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับบอสไปสักพักนึง และตอนนี้บอสมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็บาดเจ็บหนักพอสมควร มาดูกันเลยดีกว่าทุกคน ว่าผมจะสามารถชนะบอสได้หรือเปล่า ครั้งนี้ผมบอกกับตัวเองไว้เลยนะทุกคน ว่าครั้งเนี้ยผมจะไม่ยอมแพ้บอสโดยเด็ดขาด มาเลยบอส ว่าผมจะสามารถชนะบอสได้หรือเปล่า และในที่สุดผมก็สามารถชนะบอสได้สักที โอ้โห ชนะได้ไงเนี่ย งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ